แปลให้เป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับผมมีอยู่ สี่สิบห้า เล่มนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์การแปลให้เป็นภาษาไทยให้อ่านง่าย สวัสดีครับ ผมจากศูนย์จัดส่งตู้และหนังสือพระไตรปิฎกในราคามูลนิธิทั่วประเทศนะครับ วันนี้ผมแอดมินเพจของศูนย์หนังสือ TRILAKBOOKS นะครับ ก็จะมาแนะนำหนังสือพระไตรปิฎกนะครับ ที่ทางมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ เพิ่งได้พิมพ์เสร็จอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับผม แล้วก็พร้อมที่จะดำเนินการจัดส่งทั่วประเทศแล้วนะครับ หนังสือชุดนี้นะครับมีอยู่ทั้งหมด สี่สิบห้า เล่มนะครับผมน่าผมหยิบตัวอย่างมาสัก สองสาม เล่มเนาะ อันนี้นะครับ สองสาม เล่ม เนี่ยครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นหนังสือชุดที่ผมสะสมเก็บเอาไว้เองนะครับ จริงๆเขาจะเขียนเอาไว้ครับว่าอันนี้นะครับ เล่มที่หนึ่งเนี่ยครับ เล่มที่หนึ่งเขาจะรันไปเรื่อยๆครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้คือเล่มระหว่าง ระหว่างทางเนาะ ก็คือเล่มที่สิบสองนะครับ เนี่ยครับ ความหนาของแต่ละ เล่มเนี่ยครับจะไม่เท่ากัน เลขเล่มนะครับ คืออันเนี้ยคือ ผมมารีวิวหนังสือบนโต๊ะนะครับ ผมก็เลยหยิบมา ไม่ครบจริงๆเนาะ ก็เลยหยิบมาแค่สามเล่มให้ดูเฉยๆนะครับ ก็คือเลขเล่มเขาจะอยู่ตรงสันปกครับ แล้วก็สันอันนี้ครับเป็นสันปั๊มทอง นะครับ เล่มที่สิบสอง เล่มสุดท้ายก็คือเล่มที่สี่สิบห้าครับ เนาะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดกันถึงเรื่องของ รูปพรรณสันฐานของหนังสือพระไตรปิฎกชุดนี้แล้วกันนะครับ รายละเอียดนะครับผมได้พิมพ์เอาไว้ในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดว่ารายละเอียดของหนังสือพระไตรปิฎกเนี่ยทั้งหมดในคลิปเนี่ยผมอาจจะพูดได้ไม่ได้ไม่ครบแล้วก็พูดอาจจะได้ไม่เรียบร้อยเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะแค่มาแนะนำว่าเออรูปร่างหน้าตาหนังสือพระไตรปิฎกที่ทางมหาจุฬานะครับ จัดพิมพ์แล้วเนี่ยหน้าตาแต่ละเล่มเนี่ย เป็นแบบไหนเท่านั้นเองนะครับผมส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดที่เป็นลายลักษณ์อักษรทั้งหมดนะครับที่ผมพิมพ์ พิมพ์เอาไว้ในนี้ครับจากอย่างนี้ครับบางส่วนนะครับเอาไว้ในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ลองเข้าไปเยี่ยมชมได้เผื่อว่าท่านใดนะครับมีความสนใจว่าอยากจะสั่งซื้อในราคามูลนิธิของทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้กับทางศูนย์นะครับเพราะว่าศูนย์ก็เป็นศูนย์ดำเนินการจัดส่งในราคามูลนิธิทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ <coughs> ราคาหนังสือชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตบ่อยทีนึงแล้วกันราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมเป็นปกแข็ง <coughs> ปกแข็งนะครับสันโค้ง เนี่ยครับเขาจะโค้งแบบนี้เนี่ยครับเห็นไหมครับ อันนี้มันเก่าแล้วอ่ะมันก็จะแบบโค้งบ้างไม่โค้งบ้างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยครับมันแล้วแต่เล่มจริงครับ แต่จริงๆคือเขาจะดีไซน์ให้เป็นสันโค้งแบบนี้ครับ แล้วก็ปั๊มทองนี่คือปั๊มเป็นเป็น สีทองเนี่ยครับ คือจริงๆเขาใช้แผ่นฟลอยด์ทองเนี่ยครับ แล้วก็ปั๊มลงไปเนาะ อันนี้นะครับกระดาษเนื้อในก็จะเป็นกระดาษ กรีนลีดนะครับ ก็คือกระดาษถนอมสายตาสีครีมนั่นเองนะครับ ตัวขนาดของหนังสือนะครับ ที่เห็นนะครับก็คือจะอยู่ที่ขนาด สิบหก ถึง สิบแปด นะครับ ถ้าเกิดว่าเอ่อเราเคยใช้โปรแกรม Word เนอะเอาแบบคร่าวๆแล้วกัน ถ้าเป็น Word เนี้ยก็คือจะประมาณว่าคอเดียอันเนี้ยสิบคอเดียสิบแปดนะครับ แล้วก็อันเนี้ยคอเดียสิบหก อันนี้คือกะจากสายตานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือเล่มนี้ครับ ก็จะเป็นหนังสือที่มีตัวอักษรใหญ่เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้บอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับ ไม่ได้มีเอ่อมีปัญหาทางสายตาเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ เข้าใจว่าน่าจะอ่านได้อย่างง่ายเลยนะครับผม เพราะว่าเป็นหนังสือที่มีขนาดใหญ่เนาะ ใหญ่กว่าหนังสือขนาดธรรมดาแน่นอนนะครับผม แล้วก็กระดาษนะครับ ก็ยังเป็นกระดาษถนอมสายตาที่เขาบอกว่ากระดาษถนอมสายตาเนี่ยก็เพราะว่ากระดาษเขาเป็นสีครีมแบบนี้ครับ เนี่ยครับ แล้วก็ความแข็งแรงของงานเย็บกี่นะครับ ของทางมหาจุฬาเนาะเขาก็จะ เย็บด้วยสันผ้าแบบนี้ทุกเล่มนะครับ ลักษณะแบบนี้เลย มีท่านผู้สนใจนะครับ เขาก็สอบถามมาเหมือนกันนะครับ ว่าทางศูนย์เนี่ยจำหน่ายหนังสือชุดไหนมากที่สุดนะครับ ก็ต้องบอกว่าชุดนี้จะเป็นชุดที่ทางศูนย์เนี่ยดำเนินการส่งมากที่สุดนะครับ รองลงมาจากทางชุดนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งที่เป็นฉบับปกสีแดงที่เป็นฉบับของมหามกุฏราชวิทยาลัยเนอะอันนั้นก็คือเขาจะเป็น เก้าสิบเอ็ด เล่มอะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปถัดไปแล้วกันเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยถามว่า พระไตรปิฎกชุดนี้เนี่ยเป็นพระไตรปิฎก ชุดที่สมบูรณ์แล้วหรือยัง ก็ต้องบอกว่าครบเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะขออนุญาตหยิบยกข้อความข้อความหนึ่งนะครับว่าที่บอกว่าครบเนี่ยคือเขาแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยแปลมาจากฉบับไหนนะครับ ในหน้าที่ห้านะครับของหนังสือพระไตรปิฎกนะครับเขาก็จะบอกว่าบัดนี้ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้ปรารภที่จะให้มีการแปลพระไตรปิฎกภาษามคธฉบับมหาจุฬาเตปิฎก นี่นะครับมีการแปลพระไตรปิฎก ภาษามคธฉบับมหาจุฬาเตปิฎกให้เป็นภาษาไทยขึ้นก็คือชุดนี้ครับ มหาจุฬาเตปิฎกเนี่ยก็คือภาษาพระไตรปิฎกที่เป็นภาษามคธเนี่ยครับแปลให้เป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับผมมีอยู่ สี่สิบห้า เล่มนะครับโดยมีวัตถุประสงค์การแปลให้เป็นภาษาไทยให้อ่านง่าย หมายถึงว่าบริบทของการแปลเนี่ย ให้อ่านแล้วเนี่ยเข้าใจให้ได้ง่ายที่สุดมากที่สุดนะครับ เพื่อให้พระภิกษุสามเณรพุทธศาสนิกชนและผู้สนใจทั่วไป เข้าใจเนื้อความในพระไตรปิฎกนะครับ และเป็นคู่มือในการศึกษาพระไตรปิฎก ภาษามคธฉบับมหาจุฬาเตปิฎกที่นิสิตของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ถือเอาเป็นแนวทางในการทำความเข้าใจพระไตรปิฎกภาษามคธให้แจ้งยิ่งขึ้น ผมขออนุญาตอ่านข้อความแค่เท่านี้นะครับ เพราะว่าพอหลังจากที่เราพระภิกษุสงฆ์เนี่ยได้ศึกษาแล้วอ่านได้เข้าใจได้โดยง่ายแล้วเนี่ย เวลาท่านเอามาเทศกับญาติโยมอะครับ ก็จะได้ แปลแล้วก็ย่อยให้เป็นภาษาที่เข้าใจได้ง่ายขึ้นไปอีกนะครับผม เนี่ยผมว่าชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่ดีครับสำหรับท่านใดเนาะที่มีความสนใจว่าอยากจะซื้อไว้อ่านเองหรือว่าซื้อเอาไว้เพื่อถวายวัดถวายแด่พระภิกษุสามเณรนะครับ ก็ถือว่าเป็น หนังสือชุดที่ ดีแล้วก็เป็นชุดที่เป็นมาตรฐานจริงๆนะครับ เพราะว่าพิมพ์จากมหาจุฬาเนาะ แล้วก็ที่ศูนย์นะครับก็จำหน่ายในราคาเดียวกันกับทางมหาจุฬานะครับ ก็คือช่วยกับทางมหาจุฬานี่แหละคือคือเงินก็ถวายเข้ามหาจุฬาไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดนะครับที่จะให้ศูนย์ดำเนินการจัดส่งเนาะศูนย์ก็จะมีการจัดส่ง แล้วก็มีค่าจัดส่งทั่วประเทศด้วยนะครับ ก็เป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทขนส่งไปนะครับผม คลิปนี้ผม มีความตั้งใจว่าอยากจะนำเสนอให้ประชาชนนะครับ ได้มีความเข้าใจว่าเออได้รู้ว่าโอเค ตอนนี้มันมีหนังสือพระไตรปิฎกฉบับนี้อยู่นะ แล้วก็ เออท่านใดเนี่ยอยากจะเข้ามาอ่านหรือว่าอยากจะซื้อไปอ่านเนี่ยราคามันก็ไม่ได้สูงมากนะครับ คือต้องบอกก่อนนะว่าหนังสือชุดนี้ราคาเออหนึ่งหมื่นห้าพันบาทก็จริง แต่ว่า มีต้องสี่สิบห้าเล่มเนี่ยครับ แล้วก็เป็นหนังสือวิชาการ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ นับออกไปอีกอะมีมีต้องสี่สิบห้าเล่มเนาะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าราคาก็ คงไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับท่านใดนะครับที่มีความสนใจว่าอยากจะเข้าไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดได้นะครับ ในเว็บไซต์เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณครับ